ผลงานสุดแม่น ล่าสุดเกือบแตก 3 ตัว งวดนี้ชัดๆ 2 ชุดเด็ดปฏิทินจีน งวดวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม 2565 แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แนวทางนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะแตก 3 ตัวมาแล้วหลายงวดติด โดยเฉพาะในงวดล่าสุดหลุดไปหลักเดียวทั้งสองสำนัก และมาในวันนี้สำหรับงวดที่จะถึงนี้ก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาด รีบส่องรีบจัดระวังเจ้าอั้นชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนคลับหรือเคยตามเลขปฏิทิน ก็คงพอที่จะทราบว่ามีหลายครั้งหลายงวดมาก ที่ชุดเลขที่เผยที่เขาบรรจงเขียนไว้ จะส่งผลให้แฟนคลับยิ้มหวานไปตามๆกัน โดยเฉพาะสำนักนี้ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสำนักหลักที่ป้าป๊ะเลือกมาฝาก จากผลงานในงวดที่ผ่านๆมาถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เช่น ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 65 ถือว่าแม่นมากเพราะมาครบชุด 3 ตัวตรง ว่าไปแล้วก็น่าเสียดายสุดๆ เพราะในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 จากภาพป้าป๊ะจัดเต็ม 427 แต่ผลปรากฏว่าชุด 3 ตัวบนออก 417 แต่ไม่ใช่สำหรับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 เพราะจากตัวเลขที่ป้าป๊ะเห็นในอีกหนึ่งมุมมองคือ 1025 แน่นอนค่ะ ถ้าใครจับคู่เล่นเลข 2 ตัว 05 ก็คงยิ้มหวานกันอีกงวด ต่อเนื่องในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 65 ซึ่งจากตัวเลขที่เห็น 6741 ถ้าใครตัดเล่น 4114 และเล่นตัวเลขกลับหัวของ 64 คือ 94 ก็คงมีโชคกันทั้งบนและล่าง ส่วนสำหรับในงวดล่าสุดงวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ถึงแม้คู่ 135 จากปฏิทินชุดเดิมที่ป้าป๊ะเห็นจะหลุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่เอาจริงๆแล้วก็หลุดเพียงเลข 8 หลักเดียวเท่านั้น ส่วนสำหรับอีกชุดอีกสำนักนั่นก็คือชุดปฏิทินหลวงพ่อโต ที่ก่อนหน้านี้ถือว่าปังมาก และที่สำคัญในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 จากเลขที่เห็น 1845 ก็เข้าชุด 3 ตัวบนทั้ง 8 และ 5 ส่วนชุด 2 ตัวล่างเข้าเพียง 4 หลักเดียว แต่ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะจากชุด 845 ถ้าเปลี่ยนจาก 4 เป็น 3 แตกชุด 3 ตัวแน่นอนค่ะ ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้สำหรับงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้ ป้าป๊ะก็ไม่ขอพลาดเด็ดขาดที่จะแบ่งปันภาพปฏิทินทั้งสอง เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้ส่องและลองจับคู่ช่วยกัน เริ่มต้นที่สำนักแรกเจ้าแรกที่ในงวดนี้จากมุมมองแรกป้าป๊ะเห็นเป็น 458 หรือ 408 480 แต่มองไปมองมาเลขตัวแรกก็ละม้ายคล้ายกับเลข 7 ที่วางตัวในแนวนอน ดังนั้นใครชอบก็จัดไปอีกชุด 758 ส่วนสำหรับชุดปฏิทินของหลวงพ่อโต ที่ในงวดล่าสุดหลุดไปหลักเดียวทั้งชุด 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง ในงวดนี้ในแว็บแรกป้าป๊ะมองเห็นเป็นเลข 0339 แต่ถ้ามองจากด้านล่างขึ้นมาก็ละม้ายคล้ายกับเลข 6990 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองส่องและลองจับคู่กันดูอีกที ท่านใดเห็นเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมแบ่งปันป้าป๊ะกันด้วยนะคะ จะได้ปังๆเฮงๆร่วมกันจ้า แต่ก็อย่างว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ